สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพี่น้อง FC แฟนคลับหมอลองหมอลำ ยัง
แล้วต่อไป
สต็อปจังนี้ถ่ายวิดีโออยู่ไหม อุ้ยเนาะ ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง FC แฟนคลับเข้ามาหลังเวทีนะครับผมมา ถ่ายรูปกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง
วันนี้ก็ถือว่า พี่น้องข้างละหลาย มันอีหลีเด้พี่น้องขนาดซ้ำนี้เด้ครับ มืออยู่บ้านแพงวันปิดฤดูกาลของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
ไปวนไว้ยังก่อนไปวนไว้ยังก่อน
แสดงว่าคุ้มสอง ฝากพี่น้องเด้อครับเจอกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
22 มิถุนาครับผมเจอกันครับ
ขอบคุณครับเอาขอบคุณลูกทุกคน
ผู้ชินจังนะครับ
แม่ได้แม่ ขอบคุณนะครับ
หน้าตาดีนะครับท้าทายลูก
นะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม
แก้ไขคดีแน่นอนเส้นทางเป็นด้านหลังที่เมาเลย
นี่นะครับผมน้องลีโอน้องซีแกมน้องคอปเตอร์นะครับผม ทีมงานนะครับ ไปถ่ายรูปน้ำมู ถ่ายรูปน้ำมูเร็ว
คือ ทัพใหญ่ของ โตเกียวมิวสิก พี่น้องครับ เอาน้องนีน่าอยู่ไหนนะน้องนีน่าไปแล้ว นีน่า ข้างบนแล้วเอ้าขอบคุณนะครับ ไหนล่ะเอ้าแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวขออนุญาต 10 ขวบ 10 ขวบนี่คู่กันครับ เงียบเงียบไปได้นะ นี่เลย นี่ครับนี่นะ ขอบคุณทีมงานโตเกียวมิวสิกเด้อดังแล้วดังอีกรวยแล้วรวยอีกครับ มาเป็นลำเพิ่นเทือแรกมีเทือสองครับฝากในวันที่ 22 มิถุนายน 2567 หมอลำเพชรลำเพิ่นปะทะกันครับ โตเกียวมิวสิกโดยพี่วันพี่แรกครับผมครับสวัสดีครับ ท่านนะครับ
ถ่ายรูปนะคะ
ขออนุญาต
ตรงนี้นะคะหนึ่งสอง
เอาจริงก็
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเพิ่นเมียนกองท่านแล้วดอก เพิ่นเมียนกองท่านแล้วดอก
เฮ้ย
เอาไม่ยังไงแอดมินเฮาตัวนี้ แอดมินหนูฟูกตัวนี้
แต่ว่า แต่งหน้าเนาะ
เออ
บ่เคยเมื่อยปานนี้จักเทื่อ
ไปย่างกันย่างตลาดครับพี่น้องหลังจากไปถ่ายรูปกับน้องๆแล้วนะครับผม ก็คือสิมีโอกาสพ้อกันใหม่อีกเที่ยหนึ่งประมาณช่วงปิดวงนะครับผมรับเชิญทีมงานโตเกียวมิวสิคนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าปลื้มใจอย่างแรงนะครับผมกับน้อง ลีโอน้อง ซีแกมแล้วก็น้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์เนี่ยอัธยาศัยดีแฮงพี่น้อง ถือว่าปลื้มใจโอกาสหน้าคือสิได้พ้อกันอีกนะครับผมกับน้องไส้หลา เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางโตเกียวมิวสิคทางเพชรลำเพลินฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจศิลปินหมอลองหมอลำสุขุสุคนผมเด้อครับผมขอบคุณครับ